สวัสดีครับ เรายังคงเห็น สีสันสดใสแห่งสงกรานต์หน้าร้อน จากสีเสื้อที่ทุกคนสวมใส่อยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้เรายังอยู่ในงานสงกรานต์เป็นวันที่3แล้วนะครับที่เราจัดกันที่สวนลุมพินีแห่งนี้ เราใช้ชื่องานว่าสงกรานต์มวลมหาประชาเบิกบาน3วันนี้เบิกบานดีไหมครับพี่น้อง สนุกไหมครับ สนุกนะครับและเรายังได้ ทำบุญนะครับทำกุศล รวมถึงเราได้ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขอพรนะครับรดน้ำ ขอพรจาก พระสงฆ์นะครับรวมทั้งสามเณรที่มาด้วยในวันนี้เรายังมีงานแห่พระ สนุกมากนะครับ3วันที่ผ่านมานี้ วันนี้วันที่3เนี่ยเราเริ่มงานตอนเช้าด้วยการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ ทั้งมาจากทุกหมู่บ้านและจากที่เราเชิญมาประมาณ100ท่าน แล้วก็มีพระภิกษุนะครับจากทางเวทีแจ้งวัฒนะแล้วก็วัดต่างๆที่หลวงปู่พุทธอิสระนะครับได้นำ พระกับสามเณรนะครับให้เราได้ถวายภัตตาหารเพลในวันนี้ ผมต้องถือโอกาสนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลย3วันที่ผ่านมานี้เราได้รับความร่วมมือจากทุกคนครับอย่างดีเยี่ยมครับงานนี้ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยมากครับงานนี้ครับ โดยเฉพาะงานตอนกลางวันเนี่ยเรียบร้อยจริงๆวันนี้แล้วคนเยอะมากนะครับวันนี้ตอนเราจะรดน้ำขอพรพระเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนจัดขบวนอยู่แล้วรู้เลยครับว่าถ้าพี่น้องไม่ให้ความร่วมมือนี่จัดไม่มีทางสำเร็จแน่แต่พี่น้องร่วมมือดีมากนะครับ แล้วในสวนลุมวันนี้นะครับรวมทั้งเมื่อวานวันซืนด้วย เราจะเห็นพี่น้องที่มาจากทั่วประเทศและในกรุงเทพ รวมถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับได้เข้ามาร่วมเล่นสงกรานต์แบบไทยกับเราด้วย เพราะว่างานสงกรานต์เรานับวันที่จัดกันเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ จะมีทั้ง อย่างเป็นข่าวนะบางจังหวัดเนี่ยถอดเสื้อเลย ถอนเกงก็มีแล้วก็เต้นกันแปลกๆนะครับแต่สงกรานต์ที่นี่รักษาประเพณีไทยทุกอย่างทุกประการครับพี่น้อง แม้แต่กระทั่งการรดน้ำกันเนี่ยเรามีน้ำลอยดอกมะลิลอยดอกไม้แล้วก็รดน้ำให้แก่กันแบบไทยนะครับ ทุกคนก็สนุกสนานกันแบบไทยซึ่งเราปรารถนาจะเห็นสิ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ งานสงกรานต์ก็จะจบลง น้ำที่เราเล่นกันก็จะเหือดแห้งแต่สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความรักความสามัคคีความปรารถนาดีที่มีต่อกัน ที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะมีความรู้สึกว่ารักกันแน่นแฟ้นมากขึ้นเรื่อยๆตามวันเวลาที่เรามีกิจกรรมร่วมกันนะครับพี่น้องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ทางฝั่งพวกเรานี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับ แต่นอกจากนั้นคือความมีจิตเป็นบุญเป็นกุศลซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าจะส่งผล ให้เราทุกคนเนี่ยเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจนะครับอันนี้ก็อยากจะสรุปงานสงกรานต์คืนนี้หลังจากนี้ไปพบกับแกนนำแล้วมีดนตรีมี กำนันมาพูดมีแกนนำมาเจอมีดนตรีกัน ครบทุกภาคตลอดจนกระทั่งข้ามวันข้ามคืนนะครับ วันพรุ่งนี้ จะตื่นกลับมาพบกับความจริง ในการต่อสู้หลังจากได้ชาร์จแบตกันมา3 วันแล้ว3 วันนี้หวังว่าแบตเต็มนะ พร้อมจะสู้หลังสงกรานต์นะครับพี่น้องครับภารกิจยิ่งใหญ่นั้นรอเราอยู่ข้างหน้าแล้วครับ และ หลังเที่ยงคืนในคืนนี้นะครับ ตรงที่เราก่อกองทรายฉลองนั้น ทรายนั้นนะครับทางผู้จัดเนี่ย เห็นว่าเนื่องจากเราอาจจะมีที่ใช้ประโยชน์บ้าง บางที่อาจจะต้องขนกลับไปนะครับ เป็นทรายที่ผ่านพิธีวันสงกรานต์มาแล้ว หลังเที่ยงคืนคืนนี้ใครอยากจะหยิบ เก็บใส่ถุงเป็นที่ระลึกนะหลังเที่ยงคืนดำเนินการได้นะครับทราย ส่วนน้ำมนต์77 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ย เราจะเปิด น้ำมนต์นะให้ท่านได้ รดน้ำมนต์นี้เพื่อความเป็นสิริมงคลถึงเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืน ปิดเครื่องเก็บเต็นท์ ส่วนน้ำมนต์เราก็จะซีลโดยรอบนะครับหมายความว่าปิดถังไว้แล้วผู้ใหญ่จะไปตรวจ ถ้ายังเหลืออยู่จำนวนมาก ผมจะบรรจุขวดนะครับ หลังจากบรรจุขวดแล้ววันพรุ่งนี้จะประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับใครอยากจะได้เก็บไว้เป็นมงคลบ้างครับ โอ้เยอะเลยนะฮะ ทางบ้านก็โทรมาเยอะนะครับเดี๋ยวจะดำเนินการแล้วก็จะแจ้งให้ทราบว่าการได้มาซึ่งน้ำมนต์เนี้ยจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ ก็ถือโอกาสวันนี้ได้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกฝ่ายที่ช่วยกันและเราอยากให้งานสงกรานต์เราเป็นงานสงกรานต์ครั้งประวัติศาสตร์ที่อยู่ในความจดจำเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นความทรงจำที่แสนหวานเป็นความทรงจำที่งดงามเป็นความทรงจำที่ดีกับทุกคนตลอดไปนะครับขอบคุณครับ